ให้ดูไฟถนนโซลาร์เซลล์มาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์กันนะครับ และที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นขนาด 300 วัตต์แล้วก็ 600 วัตต์นะครับ ก็จะเป็นขนาดเล็กที่สุดของโมเดลนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนะ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมบอกเลยว่าแสงโคตรสว่างนะครับ และที่สำคัญคือแสงมันเข้มมากนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้สังเกตดูนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแสงสีขาวแล้วก็เป็นแบบเข้มๆครับ มันจะไม่เป็นแบบสลัวสลัวออกฟ้าๆนะ แต่นี่คือเป็นแบบแสงสีขาวเข้มเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ จะมี 300 วัตต์ 400 วัตต์ แล้วก็ 600 วัตต์ ใครที่อยากจะได้ขนาดใหญ่ๆ ก็จัด 600 วัตต์ได้นะครับ จะเป็นแบบขนาดใหญ่ size big เลยนะ ยิ่งถ้าแบบใครที่มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ ถ้าเรามาติดเนี่ย อารมณ์มันก็จะเหมือนเรามีสนามกีฬาที่มีไฟสปอตไลท์ครับ และที่สำคัญคือเราไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้พลังงานฟรีพลังงานสะอาดกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนระบบของตัวนี้มันจะเป็นระบบสว่างค้างนะครับ มันจะติดเต็มที่ตลอดเวลาตั้งแต่ฟ้ามืด และติดยาวนานไปจนถึงเช้าเลยนะครับ